ใคร ที่คิดในใจว่าเมื่อไหร่ PD จะเริ่มเล่นเกมสักที เอาจริงแล้วนะ
อุ้ย ยกไปเราด้วย
ใครเคยเล่นเกม A E I O U บ้างจ๊ะ
เคย
เคยครับเคย
โอเค กติกาของเกม A E I O U ฉบับ Safe House คือ
ขยับตัวโดนยิงปะเนี่ย เอาไม่ใช่นะ
อย่าเลยอย่าเลย
เมื่อได้ยินเสียง A E I O U ทุกคนจะต้องแบกสัมภาระของตัวเองและวิ่งเข้าบ้านให้เร็วที่สุด แต่เมื่อได้ยินคำว่าหยุด ทั้งคนทั้งสัมภาระต้องหยุด ส้มไม่หยุดแต่คนและสัมภาระต้องหยุดนะคะ พี่เตือนนะจ๊ะ ตัวหยุดแต่กีตาร์แกว่งไกวไปมาพี่ไม่เอานะจ๊ะ
จริงเหรอ
ถ้าทีมงานสแกนเจอว่าใครขยับตัว คุณจะปิ้วตกรอบและต้องหยุดอยู่กับที่นะคะ ตอนนี้ทุกคนหันเข้าหาตัวบ้านแล้ว เห็นประตูบ้านที่มีโลโก้ Safe House อยู่ไหมคะ
ครับ
หลังประตูบ้านนั้นจะมีธง Safe House ตั้งอยู่กลางบ้าน คนแรกที่วิ่งเข้าไปคว้าธงได้ก่อนจะได้รับเหรียญแรก ของ Safe House Season 2ไป
ใช่ถ้าเราไม่หยุดอ่ะ
แป๊บนะ
หนักหนัก
มา Safe House หรือ Squid Game วะเนี่ย
โอ้ย
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มกันเลยดีไหมนะยังจ้ายังจ้าพี่ยังไม่ได้เริ่มเลย กลับไปที่เดิมก่อนนะลูกนะ
คือยังไงอ่ะ ต้อง A I O U เหรอ
A E I O U หยุด พี่พูดหยุดน้องต้องหยุด
รู้สึกผิดที่เอาของมาเยอะแล้ว แล้วกระเป๋าใหญ่สุดเลย
เหนื่อยแทน ฟรี
ยังไม่เริ่มก็เหนื่อยแล้ว
ใช่ครับทุกคน
ครับ เอ้ย
คือกูไม่เห็นหนทางเลยว่าจะสู้พวกคุณได้อะ
จริงไอ้พวกฝั่งซ้ายเนี่ยอายุน้อยๆเนี่ย
โอเค
จริงหอบเหมือนกันนะ
ไม่เหลือ
หอบเหรอ
เหนื่อย
พี่ขอโทษ
ครับ
เอาจริงแล้วจ้า
โอเค
เริ่มนะ A E I O U หยุด
เบรกไม่ทัน
บุ๊กขยับตัว บุ๊กขยับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นบุ๊กออกจากเกมนะคะ คุณต้องนั่งอยู่เฉยๆนะคะ นั่งพักไปค่ะ คนที่เหลือนะคะ ต่อนะ
ข้าจะเล่นเผื่อเจ้าเองน้อง
A E I O U หยุด
ไม่เอาอะไรจ้า
เอาล่ะ โดยไม่ต้องยิงเลเซอร์เขียวเลย
เราไปอยู่ด้วยกัน
บอสนะจ๊ะ ไม้จ๊ะไม้ ไม้จ๊ะยอมแพ้เธอจ้ะ
หนัก
พี่คิดให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะ
อะไรนะ
ให้ผมเถอะ
รู้จักกับกูเหรอ
เราเริ่มตัดพี่ตัดน้องกันแล้วนะคะเกิดการตัดพี่ตัดน้องแล้วนะคะ
ใครอ่ะ
แกดเจิตมันมีค่ามากนะคะต่อเลยนะคะ พร้อมนะ
เปิด
A E I O U หยุด ได้ยินเสียงหอบหายใจแรงมากเลยจ้ะแต่ทุกคนนิ่งมากใครคะใครขยับ AJ AJ ขยับนะจ๊ะ
โอ้ยปวดแขนไม่ไหวแล้ว
ยอมแพ้
AJ
โอ้แล้วก็เปิดประตูบ้าน
ยอมแพ้นะ
โอ้โห
ต่อนะคะ A E I O U หยุด
โอ้โหเจเจได้แล้วแหละ
ว่าคริสคะ
ครับผมยอมแพ้เลยดีกว่า
ยอมแพ้เลยนะคะเพราะว่าสัมภาระของคุณ มันยากมากจริงๆเพราะศิลปิน
ขาสั่นแล้วครับ
คนนี้ไม่เอาเขาบ้างเหรอ
ต่อนะคะ ใกล้แล้วนะคะ A E I O U หยุด รอดไปนะคะต่อเลยนะคะเดินเกมเร็วค่ะ A E I O U หยุด ออฟคุณเหมือนหยุดอยู่กับที่เลยค่ะคุณยอมแพ้แล้วเหรอคะ A E I O U หยุด
ยุ้ยคืออะไรครับ
U หยุด
พี่เฟิร์ส ไม่ได้แล้วไม่ได้
เฟิร์สขยับค่ะเฟิร์สออกไปเลยค่ะ
เหนื่อยไหมน้องยอมตายดีกว่าเหนื่อยไหมน้อง
ตอนนี้เหมือน เราจะได้ผู้ชนะแต่ก็ไม่แน่นะจ๊ะ
แน่แล้วเหรอครับผมว่า
A E I O U U
ไม่แค่แบบไม่อยากออกแรงแรกหนักขนาดนั้น
เราจะจำไม่เป็นปวดแขน
เชิญผู้แพ้มาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ชนะในบ้านได้เลยจ้า
อ่ะอย่างน้อยก็ top three โอเค top three ค่อยๆเดินมา
ที่หนึ่งไม่ไหว